สวัสดีครับ ผมภูมิรถสวยกลับมาอีกแล้วนะครับ บอกเลยนะครับผมสองสามวันนี้นะครับ เรามีรถอัปเดตใหม่ๆกันเยอะมากๆนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีอีกเช่นเคยนะครับ ที่เราจะมีรถดีๆ มานำเสนอให้กับ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ได้เอารถไปใช้แล้วสุดยอดแน่นอนครับผม review isuzu d-max นะครับ สองจุดห้า hi lander นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ และก็บอกได้เลยว่าคันนี้นะครับ ราคา สองแสน นิดๆเท่านั้นนะ อ่า นิดๆของผมนะ นิดจริงนะครับผม คันนี้มาด้วยนะครับ สีน้ำตาลเดิมโรงงานนะครับ มาด้วยกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ไฟหน้าใสๆ ไฟตัดหมอกมีให้ครับ เลขทะเบียนซื้อหวยให้นะครับ สี่หนึ่งเก้า นะครับ นี่ บอกเลยว่าคันนี้นะครับ มีเสน่ห์มากๆ เชิญชมรอบๆคันเลยครับ นี่ วันนี้มือกล้องผมมือนิ่งหน่อยนะครับ โดบมาแล้วฮะ คันนี้นะครับได้เป็นล้อ ที อี สามเจ็ด นะครับ ขอบ สิบแปด รัดยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ ยางแบบเต็มเต็มสี่เส้นเลยนะ อ่า สีนั่งคันนี่เต็มหมดเลยนะครับ นี่ สีน้ำตาลมีเสน่ห์นะครับ บอกเลยว่า เหมาะสำหรับทุกๆ เพศทุกๆวัยนะครับ นี่โลโก้ Highlander โครเมียมครับ ไฟเลี้ยวออกหูครับผม ฟิล์มมีให้ครับ มือจับโครเมียมครับ บันไดข้างมีให้ครับผม ไป เชิญชมรอบๆคันเลยครับ มีเส้นสายให้นิดหน่อยนะครับ อันนี้แถมให้นะครับลายสายขวา <laughs> นี่ครับผม ไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ เต็มระบบเลยนะครับ ตามสไตล์isuzuนะครับ นี่กันชนท้ายมีให้ครับ แม็กไลเนอร์โคตรสวยครับ ท้ายเดิมแน่นอนครับผมคันนี้ โอ้โห เป๊ะเลยนะ ท้ายเดิมนะครับ ย้ำๆไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเชิญชมภายในรถเลยจ้า จุ๊บจุ๊บนี่ครับ คันนี้เป็นตัว smart cab นะครับ เปิด cab ได้ด้วยนะครับ เบาะเบาะหนังนี่ใหม่ๆ แน่นๆ ตึงๆ เลยนะ โอ้โห นะครับ พวงมาลัยก็เป็นหนังด้วยนะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดครับผม คันนี้นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะตามสไตล์ภูมิรถสวย แต่ภายในโคตรหอมนะ ผมว่าภายในนี่กลิ่นดีมากเลยคันนี้นะครับ ฝ้านี่นะครับ ใหม่กิ๊กนะครับ คันนี้ลำโพงหกตัวนะครับ มีลำโพงบนฝ้าด้วยนะแหมนะครับ โอ้โห รถ all new นะ คือขี่ยังไงก็ยังเป็น all new เหมือนเดิมครับ มันมันดูแลง่ายแล้วก็ขี่แล้วหล่อนะครับ ขี่แล้วทรงพลัง อ่ะ ไปเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยครับ นี่ วันนี้บรรยากาศดีนะครับ ลมพัดเย็นสบายนะครับ โอ้โห บรรยากาศน่านอนมากๆนะครับ นอนกอดเมียน้อย โอ้ย โทษนะครับ ในวัด ในวัด โอ้โห นี่ครับ คันนี้นะครับ ได้เป็นเครื่องยนต์นะครับ สองจุดห้า นะครับ ดี ดี ไอ Turbo Intercooler นะครับ คันนี้นะครับบอกเลยว่าจะมีไลท์หน้ามาหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าไม่น่าเกลียดนะครับ รถเนี่ยคำว่าพร้อมใช้งานแล้วสองแสนนิดๆมันหาไม่ได้ราคานี้ครับ เครื่องยนต์แห้งกริบครับ แบตเตอรี่ลูกใหม่ครับ นี่ ซอกแต่ว่าซอกในเดิมหมดนะครับ ซอกในเดิมหมดนะ ฝากระโปรงก็เป็นฝาเดิมนะ ฝาเดิมเลยเนี่ย ฝาแท้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ สตาร์ทเสียงเครื่องให้อ่าแม่ไม้พ่อไม้ทั้งหลายควังกันเลยครับ ลืมบอกไปนะครับ คันนี้เลขไมล์แค่แสนเจ็ดนะ เครื่องแบบนิ่มเลยอ่ะ นิ่มแห้งๆ ไม่มีเยิ้มอะครับ นี่โอ้สุดจริงๆอะครับอันนี้นะครับ ฟังแต่เสียงเครื่องไม่จุใจนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งปิดกันก่อนนะ ราคายังไม่บอกเลย รอแป๊บนึงครับ ขออนุญาตดับเครื่องก่อนครับ นี่ ย้ำนะครับ คันนี้เป็นเจ้า isuzu d-max สองจุดห้า นะครับ Highlander Cab ปี สองพันสิบสอง นะครับ เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ เครื่องนิ่มนะครับ เหมาะสำหรับใครซื้อไปใช้งานหรือว่าซื้อไปแต่งนะ โอ้โห นี่หล่อเลยนะครับ คันนี้นะครับ ภูมิรถสวยนะครับ ขอเสนอราคาขายแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ เงินสดลดได้แน่นอนครับผมนะครับ คนสวยลดได้ครับ หุ่นดีก็ครึ่งราคาครับผมนะจัดไปครับผมสำหรับวันนี้ภูมิรถสวยกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ หวานเจี๊ยบ